สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสรวงศ์สว่างครับวันนี้มารีวิวกันตอนสายๆนะครับ รถเสร็จตั้งเมื่อวานแต่ว่ามารีวิวกันวันนี้ครับคันนี้เป็นSpark 135คาบูครัชมือนะครับ คันนี้มาจาก จรัญสนิทวงศ์ใน หรือว่าแถวสวนผักนี่แหละครับ ครับตลิ่งชันอะไรเนี่ยครับก็มาให้ช่างสอนได้ ทำการ เช็คใหญ่นะครับเช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ นะครับ ก็เปลี่ยนอะไหล่ไปเยอะครับคันนี้มีเปลี่ยน Fin Coil นะครับเปลี่ยน Fin Coil แล้วก็มีหลายอย่างเดี๋ยวดูอะไรนะครับ ดูก็ได้ครับนี่ครับ Fin Coil นะครับ Fin Coil เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ นี่ อันนี้มันไหม้ครับ ครับมันไหม้ครับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็กล่องใส่แบตเตอรี่อันนี้เป็นยึดหูเบาะด้วยนะครับมันหักก็เปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ก๊อกน้ำมันเสียครับก๊อกน้ำมันเสียน้ำมันจะลงตลอดไม่มีการหยุดไม่มีการเบรกนะครับติดเครื่องก็ไม่ดีแล้วก็ยังลงทางรูหายใจได้นะครับก๊อกน้ำมันโดยมากรถอายุมากก็จะเสียนะครับ Fin Coil นอกจากเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยครับชาร์จ error ชาร์จ15โวลต์กว่าๆนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยน ครับแล้วก็กรองอากาศอันนี้ก็ modify มานะครับ modify มาเจาะมาแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ช่างสอนก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับอีกทั้งหลอดไฟหน้าไฟท้ายไฟหน้าปัด ก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับก็เป็นอันว่า คันนี้ก็มาเช็คใหญ่นะครับแล้วก็ซ่อมคาร์บูเรเตอร์คาบูน้ำมันท่วมนะครับช่างสอนซ่อมให้นะครับ ก็ทำลูกลอยทำเข็มใหม่นะครับ แล้วก็ปรับสภาพ คาบูใหม่จูนใหม่ครับตั้งวาล์วตั้งมา4ตัวไม่เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ตัวยึดหม้อน้ำเล็กตัวนี้ก็ใช้เหล็กรูตัดใส่ให้ครับยึดพร้อมกับพวก ชุด fairing นี่ก็ reset ให้ใหม่นะครับ เก็บงานใหม่หมดเลยนะครับพวกสายคลัตช์ก็ที่มาแห้งๆแข็งๆก็ มีทำให้ใหม่หมดแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถลูกเดิมนะครับแต่ว่าแคมแต่ง ครับแคมแต่งแคมก็มีสถาบันของเขาเนี่ยครับพวกกันครับ พวก AKK อะไรที่เขาซื้อมาใส่นะครับมาให้ช่างสอนได้ reset ใหม่ทำใหม่หมด นะครับก็เป็นลูกเดิมลูก54นะครับ ก็เจ้าของก็แล้วแต่จะแต่งอะไรมาอ๋อมีอีกอย่างนึงครับมีพ่วงกล่องด้วยครับคันนี้ครับ พ่วงกล่องเพิ่มรอบนะครับพ่วงกล่องเพิ่มรอบ ให้ขึ้น 13,000 รอบนะครับพ่วงแล้วขึ้นดีครับแล้วท่อไอเสียที่มีมาก็รู้สึกว่าจะเป็นโอราชบุรี ครับ โอราชบุรีนะครับเห็นชัดๆนะครับ ก็ ใส่มาแล้วเจ้าของใส่มาก่อนแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ลองฟังเสียงดูนะครับช่างสอนเช็คให้แล้วตอนนี้เครื่องสะดวกตอนที่มาน้ำมันท่วมไฟไม่ชาร์จนะครับ หัวเทียนก็บอดนะครับน้ำมันท่วมหัวเทียนก็บอดอยู่แล้วครับไม่ดีนะครับไฟไม่ชาร์จรอบก็ไม่เปิดนะครับตอนนี้ดีหมดแล้วครับ นะครับฟังเสียงดู ครับ ก็ อยู่ที่สไตล์ครับเจ้าของก็วัยรุ่นครับท่อก็คงจะชอบเสียงแบบนี้ด้วยฮะ ครับตอนนี้ระบบไฟก็เช็คให้หมดแล้วครับเป็นไฟ เบรกไฟท้ายขาดนะครับเพราะว่า มันชาร์จ error อะไรมานะครับแบตเตอรี่ก็ไม่ดีแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ไฟหรี่ก็ใส่แล้วไฟหรี่ไฟเลี้ยวทุกอย่างจบหมดนะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Spark ฝั่งธนตลิ่งชันคันนี้นะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับในการเช็คใหญ่คันนี้ก็หมดไปเยอะครับครับหลายพันนะครับเพราะว่าเจอ Fin Coil เจออะไรเนื้อเลยนะครับก็แต่ทำเสร็จแล้วก็ดีแล้วครับต่อไปก็คงจะอัปเกรดเครื่องไปอย่างอื่นคงไม่ต้องนะครับอันนี้คาบูเดิมนะครับ เป็นคาบูเดิมนะครับ คาบูเดิมก็วิ่งได้นะครับวิ่งดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าทำให้ถูกวิธีทำให้ดีก็จบได้นะครับ ครับก็คงจบ คลิปวิดีโอสำหรับ Spark135คาบูคลัตช์มือคันนี้เพียงเท่านี้นะครับก็โอกาสหน้าก็คงจะมีคลิปวิดีโอนำเสนอต่อไปสำหรับวันนี้ก็คงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงศ์สว่างครับผม